ขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะครับ ขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S นะครับ เป็นน้ำมันเกียร์นำเข้าแท้ 100% จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวฟังสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
สวัสดีครับ พบกับช่างดล Master Car นะครับ วันนี้มาแนะนำท่านผู้ใช้รถนะครับ ในการดูแลรถดูแลเกียร์นะครับ ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังนะครับ วันนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S นะครับ ในการดูแลรถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับ ที่เข้ามา flush and fill เกียร์ล้างเกียร์ flushing เกียร์นะครับ เต็มระบบนะครับ ในการดูแลระบบเกียร์ automatic นั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิความร้อนสะสมสูงเหลือเกินครับ ในการจราจรรถติดขัดในจังหวัดกรุงเทพ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับในการ flush and fill เกียร์แบบนี้นะครับ ทุกๆ 40,000 กิโลนะครับ เพื่อให้รถของคุณมีอายุการใช้งานในระบบเกียร์ automatic ที่ยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ หัวใจสำคัญของการดูแลเกียร์ automatic ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับทำได้ 3 วิธี วิธีที่ 1 ครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบธรรมดานะครับในการเปิด dot อ่างน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ automatic แบบธรรมดา ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายได้สูงสุด 30%วิธีที่ 2 นะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์วิธีที่ 2 คือการเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ automatic นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนฟิลเตอร์กรองเกียร์ในรุ่นที่มีกรองเกียร์ automatic อยู่ใต้ท้องอ่างนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนประเก็นเกียร์ซีลเกียร์ไปด้วยนะครับ อันนั้นคือวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบที่ 2 ท่านสามารถเปลี่ยนถ่ายได้สูงสุด 50% นะครับ และวิธีสุดท้ายวิธีที่ 3 นะครับ คือการ flush and fill เกียร์แบบนี้นะครับ ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุดถึง 100%เต็ม เพราะฉะนั้นการ flushing เกียร์ฟอกเกียร์หรือ flush and fill เกียร์นั้นจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุดเต็มระบบทีเดียวนะครับ นี่แหละครับ หัวใจสำคัญของการดูแลระบบเกียร์ automatic ผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S ครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ 100%สามารถใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S ได้นะครับ ท่านที่ใช้รถญี่ปุ่นทุกรุ่นนะครับ ท่านต้องดูเบอร์น้ำมันเกียร์ ดูได้จากไหนครับ 1 ในคู่มือ 2 นะครับ dipstick หรือเหล็กวัดน้ำมันเกียร์นะครับ 3 บริเวณเกียร์หรือเพจเกียร์นะครับเขาจะมีระบุเลยว่าเกียร์ของท่านนั้นใช้น้ำมันเกียร์เบอร์อะไร ไม่ว่าท่านจะใช้รถญี่ปุ่นค่ายไหนก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันเกียร์ ALPHA'S นั้นรองรับรถญี่ปุ่นนะครับกว่า 90% ในตลาดรถบ้านเรานะครับ ตัวน้ำมันเกียร์ ALPHA'S มีรองรับในตระกูลของเกียร์ automatic ที่เป็นรูปแบบ CVT และตระกูลเกียร์ automatic ที่เป็นรูปแบบ ATF แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นได้ทั้ง ATF และ CVT นะครับ ท่านก็เลือกใช้ให้เหมาะกับรถของท่าน การดูแลเกียร์นั้นสำคัญมากๆ คือการเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ ดูแลเกียร์ตามคำแนะนำรับรองครับ ระบบเกียร์ automatic ของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ใช้เงินหลักพันครับ แต่ถ้าเกียร์พังใช้เงินหลักหมื่น บางรุ่นหลายหมื่น บางรุ่นหลักแสนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ใช้รถทุกๆท่านนะครับ ดูแลรถดูแลเกียร์ ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พัง ธนดลออโต้เซอร์วิสและออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย 52 ซ่อมจบปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการนะครับ ทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car นะครับ เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ถามตอบปัญหารถยนต์ มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสนะครับ ทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Fanpage ช่างดล Master Car นะครับ และทุกวันเสาร์ครับพลาดไม่ได้รายการ Master Car ทางสถานีวิทยุ FM 105 เวลาดี 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์พลาดไม่ได้นะครับ ถามตอบกันสดๆ ตามวันและเวลาที่นัดกันนะครับ แล้วพบกันนะครับ
ครับพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ Master Car นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S นะครับดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังนะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ 100% นะครับท่านที่ใช้รถญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับก็สามารถมองหาผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S ได้นะครับที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S ครับผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S ครับดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ ALPHA'S นำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับก็สปอนเซอร์ใจดีนะครับ